Love Like This เติมความคิดเติมความรักและเติมพลังให้เต็มไปกับเรื่องราวดีๆที่นำมาบอกเล่ากันค่ะพบกันได้เป็นประจำที่นี่นะคะและสำหรับวันนี้เรื่องที่นำมาตั้งชื่อว่าไม่ชอบจัดกระเป๋าจริงๆเลยไปฟังกันค่ะ เรื่องไม่ชอบจัดกระเป๋าเดินทางเนี่ยบางครั้งก็ถึงขนาดรอจนถึงนาทีสุดท้ายเลยก็มีนะคะและเพราะแบบนั้นล่ะค่ะก็เลยทำให้ลืมนั่นลืมนี่เป็นประจำและครั้งสุดท้ายที่เป็นแบบนั้นก็ทำให้คิดว่าไอ้นิสัยไม่ดีแบบเนี้ยก็สะท้อนถึงลักษณะการใช้ชีวิตเหมือนกันนะคะ เคยได้ยินคนพูดบ่อยๆใช่ไหมคะว่าชีวิตก็คือการเดินทาง เราเริ่มต้นเดินทางจากที่หนึ่งไปจบอีกแห่งหนึ่งใช่ไหมคะ และในระหว่างทางเราก็เรียนรู้หลายอย่าง มีความสุขเกิดขึ้นมากมายแล้วก็ผ่านเรื่องราวดีร้ายดีใจเสียใจอีกเยอะค่ะ ผ่านความสัมพันธ์กับประสบการณ์อีกมาก และเราจะเพิ่มการเรียนรู้เพิ่มประสบการณ์ให้มากขึ้นได้ ถ้าเรารู้จักที่จะระมัดระวังและรอบคอบกับสิ่งที่เราทำนะคะ ตอนที่กำลังจัดกระเป๋าแบบเร่งรีบ บางครั้งก็ทำให้ลืมสิ่งที่สำคัญไป จนบางครั้งก็อาจจะทำลายการเดินทางครั้งนั้นให้พังไปเลยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ อย่างน้อยถ้าเราได้จัดการและคิดวางแผนเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะทำให้มั่นใจได้ว่าเราได้เตรียมทุกอย่างที่ต้องการและจำเป็นใส่กระเป๋าเดินทางไปแบบครบถ้วนจริงๆ ในทำนองเดียวกันค่ะ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราก็อาจจะทำให้เราต้องทุกข์ใจ ถ้าเราไม่ได้คิดและวางแผนทุกอย่างให้เรียบร้อย เรื่องนี้สำคัญสำหรับทุกคนเลยนะคะ ยกตัวอย่างแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณแต่งงานแล้วนะคะก็ลองจินตนาการว่าคุณจำวันเกิดของอีกฝ่ายไม่ได้ หรือจำวันครบรอบแต่งงานไม่ได้ โห จะเกิดอะไรขึ้นคะ หรือต่อให้คุณอายุยังน้อยอยู่ หรือยังไม่ได้แต่งงาน แต่คุณก็อาจจะมีเพื่อนสักคนหรือสองคน แล้วลองคิดดูว่า คุณไม่เคยได้ขอบคุณเขาเลย เวลาเขาทำบางอย่างที่ดีและพิเศษมากๆให้คุณ เฮ้ ไม่แน่ใจว่าเขาจะอยากคบกับคุณต่อไปอีกหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย เรื่องนี้เป็นเรื่องของการกระทำโดยเจตนาหรือด้วยความตั้งใจในการวางแผนชีวิตของเรานะคะ เพราะว่าเราคิดถึงวันข้างหน้า การทำแบบนั้นก็จะส่งผลต่อทั้งชีวิตของเราค่ะ ไม่ได้ส่งผลแค่ความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้ส่งผลว่าความสัมพันธ์กับพ่อแม่จะดีหรือกับลูกหรือกับเพื่อน หรือกับคู่แต่งงานของเราจะดีเท่านั้นนะคะ แต่ลองคิดดูค่ะว่าถ้าอยากเป็นสถาปนิกหรืออยากเป็นหมอแต่ไม่เคยวางแผนการเรียนเลย หรืออยากมีฟาร์มแกะแต่ก็ไม่เคยศึกษาเรื่องของการเลี้ยงแกะมาก่อนเลย ผลมันจะออกมาเป็นยังไงคะ จะต้องทำยังไงให้แกะของเราเนี่ยแข็งแรงสุขภาพดีกันทุกตัว หรือจะต้องดูแลยังไงถ้ามีสักตัวหนึ่งป่วย มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ที่อยากจะปลูกผัก แล้วก็ไปซื้อเมล็ดมาปลูก ผลที่ได้ออกมาไม่ดีเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ดูแลต้นผักเลย แล้วพวกแมลงก็ยังมารุมกินต้นผัก ก่อนที่จะทันได้เก็บไปกินอีก ปัญหาของเขาก็เหมือนกันกับเรื่องที่เราไม่ชอบจัดกระเป๋าเดินทางนั่นแหละค่ะ คือไม่รู้จักวางแผน พระวจนะของพระเจ้าในพระคริสตธรรมคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่า เหตุฉะนี้พวกที่รักของข้าพเจ้า เมื่อท่านเชื่อฟังทุกเวลาฉันใด ท่านทั้งหลายจงอุตส่าห์ประพฤติ เพื่อให้ได้ความรอดด้วยความเกรงกลัวและตัวสั่นฉันนั้น นี่ไม่ได้หมายความว่าให้ใช้ชีวิตด้วยความกลัวนะคะ แต่หมายความว่าให้ยำเกรงพระเจ้าในความบริสุทธิ์และในฤทธิ์อำนาจของพระองค์ค่ะ และถ้าเรายำเกรงพระเจ้าจริงๆ นั่นจะทำให้เราถ่อมตัวลงแล้วใช้ชีวิตสอดคล้องกับแนวทางหรือพระบัญญัติของพระองค์ ซึ่งนั่นเราก็ต้องวางแผนล่วงหน้าใช่ไหมคะ คือเราต้องใช้เวลาในการคิดถึงมาตรฐานการใช้ชีวิตที่พระเจ้าทรงออกแบบไว้ให้ และให้ make sure ว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าจริงๆนะคะ ในขณะที่เราทุกคนเป็นคนบาป และมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่ช่วยเราให้รอดจากความผิดบาปได้อย่างสมบูรณ์ มันเลยเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราเองในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้จะต้องระมัดระวังชีวิตของเรา และสิ่งที่เราให้ความสำคัญด้วย เพื่อให้ชีวิตของเราสอดคล้องกับความเชื่อที่เรามีในพระเจ้านั่นเองค่ะกลับมาพบกับ Love Like This ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ God bless you สวัสดีค่ะ